สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนค่ะ เข้าห้องเรียนกันได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะประชาพงศ์ มาครับโอเคนะคะเก่งมากเลยนะคะทุกคนนะคะเข้าห้องเรียนนะคะ พวกเรานะคะจะได้เรียนแอปพลิเคชันจากอาจารย์หลายๆท่านที่เลือกใช้ในการสอนออนไลน์กับนักศึกษานะคะสำหรับครูนะคะจะใช้แอปพลิเคชันหลักก็คือใช้นะคะไลฟ์ใน Facebook นะคะเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้มันนะคะอยู่ใกล้พวกเรา ที่สุดแล้วพวกเรานะคะเปิดใช้ Facebook ตลอดเวลาแล้วคุณครูคิดว่านะคะตัวนี้จะเป็นช่องทางที่สะดวกและรวดเร็วเข้าถึงกับพวกเราได้ง่ายนะคะฉะนั้นนะคะเวลาที่ครูสอนถ้าพวกเรานะคะจะต้องโต้ตอบกับคุณครูพวกเราก็จะต้องพร้อมที่จะเปิดกล้องนะคะส่วนช่วงที่ครูอธิบายพวกเราก็ฟังมันจะไม่ได้ real time ทันทีนะคะมันจะไม่ได้ real time ทันทีฉะนั้นเวลาครูพูดไปกว่าจะไปถึงนะคะสัญญาณของพวกเราแล้วพวกเราตอบกลับคุณครูมามันจะ delay นะคะเวลามันจะช้าหรือว่ามันจะ ภาษา ของ delay คือจะหน่วงนะคะสักระยะหนึ่งฉะนั้นเราก็จะต้องทำความเข้าใจครูก็จะรอพวกเราแล้วพวกเราก็รอครูในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลนะคะเราจะเริ่มเข้าสู่นะคะเนื้อหาหรือว่านะคะบทเรียนของเราว่าเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะในการพูดคุยกันในครั้งแรกนี้นะคะรหัสวิชาที่เราจะเรียนในวิชานี้ก็คือ 30204 2006 นะคะ 2006 ชื่อวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลนะคะการสร้างก็คือ ทำขึ้นมาใหม่การสร้างนะคะไม่ใช่เอาของเก่ามาปรับปรุง ไม่ใช่เอาของเก่ามาทำใหม่ นะการสร้างก็คือการ create การ build มันขึ้นมาใหม่นะคะการทำขึ้นมาใหม่ทำอะไรทำแบรนด์แบรนด์หมายถึงอะไรหมายถึงยี่ห้อหมายถึง ตัวตนของสินค้าตัวตนของธุรกิจนะคะไม่ใช่โลโก้อย่างเดียวโลโก้คือสัญลักษณ์ของแบรนด์หรือธุรกิจแต่เราจะต้องนะคะคิดว่าเราจะทำนะคะสินค้าอะไรที่จะเจาะนะคะลูกค้าเราจะทำยังไงเป้าหมายอย่างไรออกแบบแบรนด์อย่างไรแล้วเราจะเลือกผลิตภัณฑ์อย่างไรกลุ่มเป้าหมายอย่างไรทุกสิ่งทุกอย่างก็คือวิชาปฏิบัติ เข้าไปสู่ในระบบนะคะการสื่อสารออนไลน์ในเชิงธุรกิจ นะคะเราเรียนสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล นะคะเราก็จะต้องมีธุรกิจ การซื้อขายรายได้ที่เกิดจากนะคะการใช้สื่อดิจิทัลนะคะฉะนั้นนะคะโปรเจกต์จบของพวกเราจะไม่ได้ทำเว็บไซต์นะคะโปรเจกต์จบของเรานะคะจะไม่ได้ทำเว็บไซต์จะไม่ได้ทำเว็บไซต์โรงเรียนเว็บไซต์หน่วยงานราชการเราจะไม่ได้ไปแตะส่วนนั้นเพราะเราไม่ได้เรียนนะคะสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจหรือสาขาอีคอมเมิร์ซ ของเราคือสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลเราก็จะต้องจับนะคะ โปรเจกต์ในเชิงธุรกิจจับสินค้าขึ้นมาดังนั้นเทอมนี้นะคะเราจะจับกลุ่มในรายวิชาของคุณครู2คนต่อ1กลุ่มเปรียบเทียบกับโปรเจกต์ ถ้าเราทำตรงนี้ได้เราก็จะเอาชิ้นงานของคุณครูไปต่อยอดทำโปรเจกต์ในภาคเรียนถัดไปสนะคะโปรเจกต์ของเรานั้นก็จะเป็นในรูปลักษณ์ของ การทำ ธุรกิจดิจิทัลในเรื่องของการหารายได้สร้างรายได้ นะคะดังนั้นพวกเราก็จะต้องมีโจทย์นะคะมีโจทย์เอาไปนอนคิดนั่งคิดนะคะว่าเราจะทำอะไร นะช่วงแรกๆพวกเราอาจจะมองไม่ออกมองภาพไม่ออกว่า จะต้องทำอย่างไรนะคะจะต้องวางแผนอย่างไร นะคะในรายวิชาของคุณครูจะพาเราเดินตั้งแต่นะคะสตาร์ท1จนไปถึง10นะคะก็คือเป้าหมายได้ผลผลิตออกมานะคะดังนั้นพวกเราก็พยายามจับกลุ่มกันสื่อสารกันใช้นะคะเครือข่ายของออนไลน์นะคะสื่อสังคมออนไลน์ที่เราเรียนมา เราเรียนรายวิชานะคะสื่อสังคมออนไลน์ผ่านมาแล้วนะเราจะต้องเอาไอ้ตัวสื่อสังคมออนไลน์นั้นมาเลือกว่าเราจะใช้สื่ออะไรในการทำผลิตภัณฑ์แบรนด์ที่จะออกมาเป็นนะคะธุรกิจนะสื่อออนไลน์บางคนชอบทำสินค้าบางคนไม่ชอบทำสินค้าบางคนชอบนำเสนอสินค้าบางคนชอบเล่าเรื่องบางคนชอบพูดเราจะต้องค้นพบ นะอะไรก็ได้ที่เราสามารถใช้สื่อนะคะสื่อสังคมออนไลน์สร้างรายได้สร้างธุรกิจ มันจะเป็นนะคะผลลัพธ์ปลายทางของสาขาวิชานี้นะคะดังนั้นรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณครูจะสอนพวกเรานะก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่คุณครูจะพูดนะคะ ความรู้นะคะคลิปประมาณ30นาที15นาทีโดยที่ให้พวกเราเข้าไปเรียนรู้เสร็จแล้วพวกเราก็ฝึกปฏิบัติงานที่คุณครูจะสั่งจะแนบท้ายไปด้วยกับคลิปวิดีโอหรือก็จะเพิ่มเข้าไปในตัวกลุ่ม Facebook ที่คุณครูจะโพสต์ลงไปนะคะ เป็นไงคะขอบข่ายของรายวิชานี้ที่คุณครูจะสอนพวกเรา ขอให้พวกเรานะคะตั้งใจ นะคะแล้วมองภาพไปพร้อมกับคุณครูแล้วเราก็จะสามารถนะคะ เรียนแล้วก็นะคะทำโครงการทำรายวิชาตรงนี้ออกมาได้ดีนะคะเพราะเป็นสิ่งที่พวกเราชอบเราอยู่ในสาขาเทคโนโลยีเราอยู่ในโลกของ อินเทอร์เน็ตนะโลกของออนไลน์นะคะเราก็คงต้องชอบนะคะดังนั้นครูถึงเลือกที่จะใช้นะคะ แพลตฟอร์ม Facebook นะคะที่มาพบกับพวกเราเพราะการสร้างรายได้การหารายได้นะคะที่ดีที่สุดนะคะที่ง่ายที่สุดก็คือ Facebook แล้วก็แฟนเพจนะคะที่พวกเราจะต้องทำนะคะส่วน YouTube นั้นครูก็ไม่ทิ้งนะคะเพราะพวกเรานะคะมีช่อง Channel ของตัวเองอยู่แล้วเราก็จะต้องนะคะ ประชาสัมพันธ์เราจะต้องนะคะโพสต์ลงไปหลายๆทางหลายๆช่องทางเพื่อให้เกิดนะคะช่องทางการสื่อสารเราจะเห็นว่าหลายๆคนที่เขาไม่ได้เรียนวิชานี้แต่เขาเป็นยูทูบเบอร์เขาเรียนไม่ได้เรียนวิชานี้แต่เขามีเจ้าของธุรกิจโพสต์ในเพจโพสต์ใน Facebook แล้วก็มีรายได้ดังนั้นเราอยู่ในเครื่องมือนี้เราอยู่ในรายวิชาเราอยู่ในสาขานี้ทำไมเราจะหารายได้ไม่ได้ นะคะ ในช่วงเศรษฐกิจที่ น่าจะบอกว่านะคะ เศรษฐกิจลดถดถอย นะคะการที่เราจะหาเงิน10 บาท100 บาท200 บาท เราต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำอย่างไรเราถึงจะหาเงินได้ แต่เรามีเงินในกระเป๋าเราไม่ต้องคิดเลยว่าเราจะไปจ่ายอะไร จะต้องไปจ่ายนั่นจ่ายนี้เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะมากเราพร้อมจ่ายไปแต่เวลาเราที่จะหาเงินกลับมาใส่ในกระเป๋า นะคะ มันเป็นเรื่องยากลำบากมาก คุณครูอยากให้พวกเรานะคะทำความเข้าใจแล้วมองไปข้างหน้าเพราะว่าหลังจากที่เราเรียนจบจากที่นี่ไปบางคนอาจจะไม่เรียนต่อบางคนจะต้องไปทำงานเราก็ต้องคิดว่าเราจะต้องทำงานหารายได้หลักจากที่ไหนรายได้เสริมจากที่ไหน เพื่อที่จะทำให้เงินในกระเป๋าของเรามีมากขึ้น เราจะใช้เงินในกระเป๋าอย่างเดียวแต่เราไม่หาเงินเข้ากระเป๋า ในยุคปัจจุบันนี้นะคะมันไม่ได้ อย่างพวกเราจะเห็นคุณครูนะคะว่าคุณครูมีรายได้หลักก็คือเป็นครูสอนพวกเราแต่คุณครูก็มีรายได้เสริมจากการทำหลายๆอย่างนะทำเพื่อที่จะให้มี ช่องทางทำมาหากินดังนั้นครูก็จะเป็นที่ปรึกษากับพวกเราในเรื่องของการทำหลายๆอย่างบางคนนะคะอาจจะไปหยิบจับสินค้าแล้วก็เอามาต่อยอดเอามาขายเป็นตัวกลางในการทำการขายแต่พวกเราก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของทำอย่างไรนะคนที่จะซื้อสินค้าเราแล้วทำอย่างไงลูกค้าจะติดอยู่กับเรามากนั่นคือความซื่อสัตย์นั่นคือเทคนิคของการพูดเทคนิคของการสื่อสาร นะคะ บางคนนะคะลูกนะคะขายสินค้าไปแล้ว นะคะลูกค้านะคะโกงเงินไม่ส่งเงินให้เราก็ด่าลูกค้านะคะด่าออกทางสื่อด่าออกทางออนไลน์แล้วก็ใช้คำไม่สุภาพคุณครูก็เข้าใจว่าเงินที่เราสูญเสียไปน่ะมันมีค่าสำหรับพวกเราดังนั้นเขาเรียกว่าความเสี่ยง ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจเราจะต้อง นะคะจัดนะคะหรือว่าบริหารความเสี่ยงนี้ไว้อย่างไรแต่ว่าธุรกิจ หลายๆธุรกิจมันก็มีความเสี่ยงนะจะไม่มีความเสี่ยง 100% ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้มันก็จะต้องมีความเสี่ยงแต่ว่าอย่าให้มันมีผลกระทบหรือว่าเราจะขาดทุนมากเราก็จะต้องมีการจัดการบริหารเราจะถามว่านะคะการใช้การสื่อสารทางออนไลน์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราจะต้องเรียนรู้ทางด้านจิตวิทยาเราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของพลังจิตใจของเรานะคะเรานะจิตใจของเรานั้นจะเป็นอย่างไรจิตใจเรานั้นจะต้องสตรองนะเราจะต้องสตรองอย่างไงเพราะว่าการที่เราจะขายในสื่อออนไลน์เนี่ยเราจะพบกับคนมากหน้าหลายตาเราจะพบกับคนที่เราไม่รู้จักกันทางในสื่อแล้วก็ในคีย์บอร์ดดังนั้นเวลาเขาโต้ตอบแล้วคุยกับเราคำบางคำอาจจะไม่ไพเราะบางคนไม่ยอมมาซื้อสินค้ากับเราแต่เข้ามาป่วนเราดังนั้นเราจะทำอย่างไรเราจะมีนะคะวิธีการแก้ปัญหาหรือว่า จัดการปัญหานั้นอย่างไรดังนะคะคุณครูก็จะได้สอนเราเป็นหัวข้อหัวข้อไป หวังว่านะคะในรายวิชาของคุณครูพวกเรานะคะจะมีความสุขในการเรียนและก็เข้าใจ ในเนื้อหาที่คุณครูพยายามที่จะนะคะปรับให้พวกเราได้เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะหลายหลายอย่างอาจจะนะคะเรียนอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเพราะว่าเราเรียนในออนไลน์ด้วยแล้วเราก็จะต้องเข้ามา 50% ก็ไม่เป็นไรนะคะมันขึ้นกับความขยันของเราขึ้นกับความตั้งใจของเราว่าพวกเรานั้นนะ จะให้เวลากับรายวิชาของคุณครูนะคะเต็มร้อยหรือเปล่าขอแค่ใจเรานะคะใจเรารักใจเราไม่ปิดกั้นไม่ปิดกำแพงสำหรับรายวิชา นะรายวิชาของคุณครูก็จะทำให้เราเรียนอย่างมีความสุขนะคะ ดังนั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะโพสต์ลงไปให้พวกเรานะคะจับกลุ่มนะคะจับกลุ่ม2คนต่อ1กลุ่มนะคะเราจะมีเครื่องมือที่จะต้องใช้อะไรบ้างอย่างไรบ้างเดี๋ยวครูจะค่อยๆบอกเราไปทีละ ขั้นตอนทีละขั้นตอนนะคะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรนะคะ โอเคนะคะ 100% นะคะภัทรนิตนะคะ หัวใจเต็ม 100% นะคะพร้อมที่จะเรียนในรายวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลนะคะครูก็ดีใจนะขอแค่พวกเรานะคะใจเต็มร้อยใจมีความสุขนะคะเราต้องนึกเสมอนะคะแล้วว่าพวกเรานั้นจะพร้อมจะต้องออกไป สู่นะคะอาชีพนะคะสู่อาชีพข้างนอกอนาคตข้างนอกพวกเราก็จะต้องเข้มแข็งสิ่งแวดล้อมสังคมนะคะจะทำให้พวกเรา มีคุณภาพนะคะหลายๆอย่างเราอย่าท้อเราก็อย่า บั่นทอนจิตใจของตัวเองให้กำลังใจเสริมกำลังใจให้ตัวเองนะคะถ้าเราเสริมกำลังใจให้ตัวเองเรายิ้มให้กับตัวเองนะคะทุกๆวันเราก็จะมีความสุขนะคะ ครูไม่ได้มาโลกสวยนะจ๊ะเด็กๆคือครูก็จะมาพยายาม ทำให้พวกเรามีความสุขให้พวกเรานะคะ มองอนาคตให้ได้ครูยังคิดว่านะคะอนาคตแล้วก็รายได้ของพวกเราที่จะสามารถหาได้ นะคะง่ายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดก็คือการใช้นะคะสื่อออนไลน์การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะเราเริ่มต้นนะคะลูกบางคนนะคะเป็นนักธุรกิจขายของนะคะมีธุรกิจมีเงินมีรายได้เข้า การที่เรามีธุรกิจมีรายได้เข้ามีแบรนด์ของตัวเองนะคะลูกเราสามารถทำกลุ่มเป็นแบรนด์ได้นะเราก็สามารถที่จะไปยืมเงินนะคะเงินลงทุนจากนะคะกรุงไทยจากธนาคารออมสินเขาเรียกว่า ธุรกิจรายย่อมหรือว่ารายย่อยนะคะ SME เราสามารถที่จะไปยืมตรงนั้นได้นะคะ สำหรับในรายวิชาของคุณครูถ้ามองอีกอย่างหนึ่งเปรียบเทียบกับสาขาการตลาดนะคะก็คือ นะคะการวางการเขียนแผนธุรกิจดังนั้นคนไหนที่เข้าอบรมการทำแผนธุรกิจก็จะมองออกว่านะก็คือเขียนโครงการนั่นแหละค่ะลูกเขียนแผนธุรกิจเขียนทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแล้วเราจะรู้เลยว่าธุรกิจเราจะเป็นอย่างไรฉะนั้นการทำแบรนด์ของคุณครูในรายวิชานี้การสร้างแบรนด์ครูก็จะมีเล็กๆในเรื่องของการทำแผนธุรกิจในแบรนด์ของตัวเรานะคะจะไม่ได้ว่าให้พวกเราเรียนหนักเหมือนการตลาดแต่เราจะต้องมีการวางแผน ในการวางแผนอะไรแผนธุรกิจก็คือแบรนด์ การทำแบรนด์ของเราก็คือสินค้าคือยี่ห้อของเรา อนาคตเราก็จะได้เป็นเจ้าของสถานประกอบการ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดร้าน ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย เรามีร้านก็คือเรามีอยู่หนึ่งโทรศัพท์ เรามีสถานที่เราจะเห็นนะคะว่านะคะคุณครูโพสต์ภาพลงไปใน Facebook ของคุณครูนะคะ โพสต์ภาพลงไปในห้องไลฟ์ของคุณครู ครูก็จะทำนะคะช่อง channel ของครูคือ DIY by Lin Lin คือ LIL นะคะ จะเป็น channel ในเรื่องของการทำ DIY ที่คุณครูนะคะทำขึ้นมาเพื่อที่จะสอนในเรื่องของการ ดัดแปลงนะคะไม่ใช่เฉพาะถักนะคะไหมพรมถักได้ ก็จะเป็นการประดิษฐ์ประดอยการทำนั้นทำนี้ในงาน handmade หลายๆอย่างที่คุณครูตั้งไว้ว่าเราจะสามารถทำเป็น DIY ได้ ก็โพสต์ลงไป เรายังไม่ได้ต้องการ Subscribe เยอะแยะมากมาย เราขอแค่จุดเริ่มต้นว่าเรามีช่องของเรา เราอัพนะคะเราอัพโหลดคลิปวิดีโอของเราบ่อยๆ เราไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ แล้วนะคะ channel ของเราจะเข้มแข็งเราก็จะมีคุณภาพ คนก็จะติดตามเรามากขึ้น ส่วน channel ของคุณครูที่เป็น channel สอนก็จะเป็น Suphattra Vlog ที่พวกเราเคยเข้าไปกดติดตาม ดังนั้นพวกเรานะคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ต้องเข้าไปใน channel Suphattra Vlog ด้วยนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นในคลิปวิดีโอที่พวกเราจะต้องเข้าไปเรียน ในรายวิชาของคุณครูแล้วคลิปวิดีโอของเราบางคลิปวิดีโอที่พวกเราทำส่งเป็นงานกลุ่มก็จะได้อัปโหลดนะคะใน channel ของคุณครูนะคะ ไม่ได้หวัง subscribe อะไรมากมาย ไม่ได้หวังสร้างรายได้ เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่า channel เพื่อการศึกษา channel เพื่อการเรียนนะคะ ส่วน channel ที่ต้องการสร้างรายได้ คุณครูก็จะมีเรื่องอีกหนึ่ง channel นะคะโอเคค่ะพัฒานิตหนูติดตามอยู่ค่ะนะคะ ขอบใจนะคะ ขอบใจนักศึกษามากนะคะ ในนั้นก็จะมีคลิปวิดีโอของพวกเราที่สมัยเรียนปวชอัปโหลดอยู่ไว้นะคะ channel ของคุณครูมีอยู่ประมาณ5 channel channel DIY by Lin จะเป็น channel ในเรื่องของ DIY channel Follow Me ก็จะเป็น channel ในติดตามชั้นในเรื่องของการท่องเที่ยว เห็นไหมคะ channel ในเรื่องของ Design by Design My Life ก็คือออกแบบในชีวิตของฉัน ส่วนใหญ่จะเป็นทัศนคติ การพูด การให้กำลังใจ คุณครูจะทำเป็น channel ตรงนั้น แต่บางคนบอกว่าคุณครูขาทำไมต้องทำหลาย channel ทำใน channel เดียวได้ไหม ได้ค่ะ เราต้องออกแบบดีไซน์แบรนด์ของเรา ออกแบบดีไซน์แบรนด์ของเราก็คือทำหนึ่ง channel เสร็จแล้วทำหลาย ๆ รายการคำว่าหลาย ๆ รายการก็คือ playlist นะคะ เราจะเห็นว่ามันมี playlist เราเห็นรายการนะคะช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 เขามี channel เดียวนะคะ แต่เขามีผังรายการหลากหลายผัง ฉะนั้นเราสามารถทำ channel 1 channel เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำรายการหลายๆรายการหลายๆผังใน channel ของเรา เช่น channel ท่องเที่ยว channel ในการพูดคุยทั่วไป channel ของการ ทำงานชิ้นต่างๆ channel ในเรื่องของการกิน แล้วแต่ละ channel นั้นเราทำผังเอาไว้ว่า channel ที่1เราจะปล่อยในวันจันทร์นะวันอังคารหยุดวันพุธปล่อยอีก playlist หนึ่งนะอีกรายการหนึ่งวันพฤหัสปล่อยอีกรายการหนึ่งแสดงว่าใน7นะคะใน7วันเราปล่อย3ครั้งก็ได้ก็คือ3รายการเราก็จะเวียนกลับมาอีก1สัปดาห์ก็จะเป็นในเรื่องของการกินอย่างเงี้ยถูกพาทำอาหารง่ายๆสำหรับเด็กหอพักเราจะไปดูนะคะว่า เทอมที่แล้วนะคะเทอมที่แล้วคุณครูสอน เด็กบัญชีห้อง4ห้อง5และห้อง7 3ห้องที่ครูสอนเด็กบัญชีก่อนพูดถึงเด็กบัญชีก่อนนะคะประสบความสำเร็จในการทำ channel นะคะทุกคนเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็พูดได้คล่องแล้วก็มีบุคลิกลักษณะที่น่าประทับใจแล้วก็น่าติดตามหลายๆคนพูดเก่งหลายๆคนนะคะสวยสดใสแล้วก็ค้นพบ ตัวตนของตัวเองค้นพบความชอบของตัวเอง นะคะหลังจากที่พวกเราเข้ามาเรียนในห้องนะคะที่ walk in เข้าวิทยาลัยคุณครูจะเปิด channel ของ รุ่นน้องนะคะที่เขาทำออกมาดีมากนะคะน่าสนใจมากเป็นคลิปที่ครูภาคภูมิใจหลายๆคนที่ทำนะคะส่วนการตลาดก็เหมือนกันครูสอนการตลาดพร้อมกันกับห้องบัญชีการตลาดเขาก็สามารถค้นพบตัวเองซึ่งการตลาดนั้นไม่ต้องสอนอะไรมากเลยเขาคุยเก่งพูดเก่งเขานำเสนอเก่ง นะคะเพียงแต่ว่าเขาเตรียมข้อมูลไม่แน่นเท่ากับเด็กบัญชีเด็กบัญชีเขามีความละเอียดเหมือนกับตัวเลขนะคะเขามีความละเอียดเขามีความใส่ใจในหลายๆอย่างเขาพูดง่ายๆว่างานของเขาออกมามีคุณภาพแล้วเขาก็ทำออกมาได้ถูกนะคะแต่ตรงตามที่คุณครูตั้งความหวังไว้ว่าจะต้องออกมาอย่างนั้นนะเด็กการตลาดนะคะเด็กการตลาดคนที่เขาพูดเก่งเขานะคะที่เขาสามารถที่จะพูดนะในสาธารณะในที่ต่างๆงานเขาก็ออกมาดีมากเพียงแต่ว่าอย่างที่ว่าเขาจะต้องวางแผนเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราจะต้องทำในการไลฟ์สดในการวางแผนในการทำธุรกิจพวกเราจะต้องเรียนรู้การจัดการนะคะการจัดการเป็นหัวใจและเป็นสิ่งสำคัญของธุรกิจที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะโอเควันนี้นะคะคุณครูคุยกับเราอย่างเป็นทางการมากเลยแล้วก็พวกเราฟังกันนะคะ ฟังกันอย่างน่ารักมากนะคะก็มีส่งข้อความตามมาหาคุณครูทำให้คุณครูชื่นใจแล้วก็คุณครูรู้ว่าพวกเรานะคะอ่านแล้วไม่ใช่อ่านสิคะพวกเราฟังคุณครูอยู่นะคะ ขอบใจนักศึกษาทุกคนมากเลยที่เข้าห้องเรียนครบทุกคน 18 คน ให้พวกเราเข้าเรียนกับคุณครูและคุณครูคุยกับพวกเรา แต่พวกเราก็สามารถดูออนไลน์ได้นะคะดูย้อนหลังได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูก็ต้องอัปโหลดลงในช่อง channel ของคุณครูเผื่อที่จะให้คนอื่นนะคะที่เขา อยากรับฟังในสิ่งที่คุณครูคุยกับเราพูดกับเราเอาความรู้เอาแง่คิดหลายๆอย่างนะคะเผื่อบางคนฟังแล้วก็จะพยายามกลายเป็นแรงบันดาลใจนะคะและเข้าใจว่าจะต้องไปทิศทางไหนนะคะ ครูก็หวังว่าพวกเรานะคะ2/1นะคะสบทด 2/1 นั้นนะคะก็จะเรียนประสบความสำเร็จทุกๆรายวิชานะคะ เรียนอย่างมีความสุขเพราะว่าห้องเราก็เป็นห้องที่มีคุณภาพนะคะมาจากหัวกะทิระดับปวชนะคะแล้วมากันกรองมาอยู่ถึงปวส2แล้วนะคะปีสุดท้ายนะคะโอเคค่ะหนูก็ดีใจที่ได้เรียนกับคุณครูแม่น่ารักมากเลยปอ <laughs> ภัทรานิตนะคะดีใจมากได้ยินแค่นี้ก็มีความสุขและก็ชื่นใจแล้วค่ะนักศึกษาทุกคนที่นักศึกษาดีใจนะคะที่ได้กลับมาเรียนกับคุณครูนะคะคุณครูอยากจะบอกว่านะคะ การเรียนกับคุณครูนั้นอาจจะงานเยอะแต่ว่าสิ่งที่คุณครูให้พวกเรางานที่ให้พวกเราไปเยอะๆนั้นอยากให้เราพัฒนาทักษะอยากให้พวกเราลองฝึกถ้าคุณครูไม่ให้งานเราเยอะเราก็จะไม่ได้ฝึกนะการที่จะทำให้พวกเราฝึกได้ดีที่สุดก็ต้องอยู่ในรายวิชาแล้วก็จะต้องได้อาจารย์ต้องควบคุมทั้งคะแนนด้วยนะคะ ตรงนี้หวังว่าพวกเรานะคะ จะบ่นได้นะคะว่าคุณครูให้งานเยอะบ่นได้บ่นแล้วก็ต้องทำนะคะ บ่นแล้วก็ต้องทำแล้วก็ทำงานส่งเพราะว่าถ้าเราทำงานแล้วเราเก็บแต่ไว้ในใจความที่เราไม่พอใจความที่เราอึดอัดเราเก็บไว้ตลอดเราไม่พูดมันก็จะทำให้เราทำอะไรไม่มีความสุขการที่เราได้พูดเราได้ระบายอะไรออกมามันจะทำให้เรานะคะสุขภาพจิตเรามันคลายตัวแล้วก็เราจะมีความสุขดังนั้นนะคะขอให้พวกเรานะคะบริหารสุขภาพจิตให้ดีด้วยแล้วก็มีอะไรก็อย่าเครียดมากเพราะว่าเรายังอายุเท่าไหร่นะคะอายุ18 19 ปีไม่ใช่20แล้วเนาะนะคะเราความเครียดมันมีเครียดว่าเราจะต้องทำอะไรในอนาคตเราจะต้องประกอบอาชีพอะไรเราจะหาเงินอะไรเราจะทำอะไรให้มันมีรายได้ มันเป็นหลายๆอย่างที่พวกเราว่าจะทำอะไรอย่างไรตัวแปรที่สำคัญที่สุดคือทำอย่างไรเราจะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าใช่ไหมคะเราจะต้องมีเงินเข้ากระเป๋าทำอย่างไรทำทุกอย่างค่ะบางคนชอบวาดรูป ใครมี iPad ก็วาดรูปใน iPad นะคะเอารูปคนนะคะเอารูปเหมือนมาวาดเป็นการ์ตูนแล้วก็โพสต์เข้าไปค่ะสร้างแบรนด์ตัวเองเข้าไปรับวาดรูปนะรูปนี้เท่าไหร่รูปนี้เท่าไหร่วาดการ์ตูนล้อเลียนทำนะคะนะค้นพบตัวเองมันมีหลายๆอย่างที่พวกเราสามารถที่จะ ที่จะทำได้ เดี๋ยวคุณครูก็จะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็จะคอยหาหนทางบอกว่าพวกเรานะจะต้องทำอะไรยังไง แต่ถ้าพวกเราไม่บอกไม่พูดกับคุณครูว่าหนูมีบุคลิกลักษณะอย่างนี้ หนูมีความชอบอย่างนี้ ถ้าเราไม่บอกครูก็ไม่สามารถที่จะมองนะในอาชีพหรือว่างานข้างหน้าออกไปให้หนูได้ ดังนั้นนะคะ การเรียนที่ดีที่สุดค่ะ หนูก็จะต้องพูด หนูจะต้องพูดว่าหนูต้องการอะไร หนูจะต้องเป็นแบบไหน หนูมีความชอบแบบไหน หนูต้องการอะไรอย่างไร เราพูดคุยกัน เราพูดกันในนี้ก็ได้ แลกเปลี่ยนกันในนี้ตอนที่เราเรียน เพราะเราเรียนออนไลน์นะคะ เพื่อนๆเราก็จะได้ฟังด้วย เปิดกล้องถามกันคุยกัน ดังนั้นคุณครูถึงบอกเราว่าในครั้งต่อไปพวกเราต้องเตรียมพร้อมนะ เตรียมพร้อมกล้อง แล้วก็เตรียมพร้อมตัวเอง พร้อมที่จะเปิดกล้องนะคะ การไลฟ์สดคุณครูอยากให้พวกเรานะคะ มีห้องไลฟ์ของเราเองไม่ต้องอะไรใหญ่โต ขอแค่ขาตั้งกล้อง แล้วก็โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต นั่งคุยนั่งพูด แล้วหนูก็จะมีโลกของตัวเอง มีเพื่อน แล้วเราก็จะไม่เหงา เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ 18 คนฟังครูตลอดเลยนะคะ ไม่หายไปไหนเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะเอานะคะ มีคำถามไหมคะ โอเคค่ะนะคะ นักศึกษาทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับคุณครูสุภัตราเอาเติมจังหาวนอนแล้วตักมอนะคะ พบกับคุณครูสุภาในชั่วโมงนี้นะคะ แล้วเจอกันในวันพุธหน้านะคะเจอกันอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงถัดไปสวัสดีค่ะ